J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านออกเสียงวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะทบทวนสระให้นะคะ เด็กๆคะสระในภาษาไทยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปนะคะ สามสิบสอง เสียงนะคะ อ่า เด็กๆจำได้แล้วนะคะ เด็กๆก็คงสงสัยว่าทำไมเราจะต้อง เอ่อ ท่องสระให้คล่อง เพราะว่าเราจะสามารถนำสระนะคะ ไปผสมกับพยัญชนะเพื่ออ่านออกเสียงนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาอ่านออกเสียงพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ่า อันนี้คือสระ สระอะ สระอะ ต่อไปค่ะ สระอา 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 เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะคะ สระอิ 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 สระอี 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 สระอุ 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 เด็กๆพูดตามนะคุณครูเลยนะคะ สระอู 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 เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ สระเอะ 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 เก่งมากค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูทุกคนเลยนะคะ สระเอ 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 สระแอะ สระแอะ อีกรอบนะคะเด็กๆ เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะสระแอะ เด็กๆของคุณครูเก่งทุกคนเลยค่ะ ต่อไปค่ะสระแอ สระแอ สระแอ สระโอ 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 เด็กๆอย่าลืมท่องตามคุณครูนะคะ สระอ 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 เด็กๆท่องได้ไหมเอ่ย ต่อไปเลยนะคะ สระเอะ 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 คำนี้จะออกยากนิดนึงนะคะ สระเอ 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 ต่อไปเลยนะคะ สระเอีย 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 เด็กๆอย่าลืมท่องตามคุณครูทุกคนเลยนะคะ สระเอีย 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 ค่ะ สระต่อไปเลยนะคะเด็กๆ สระเอือ สระเอือ อีกรอบนะคะเด็กๆคะสระเอือ สระเอือ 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 ค่ะ รึ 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 เด็กๆคะ ตัวถอถุงที่เป็นหางยาวๆนะคะ จะออกเสียงเหมือนรอเรือนะคะ เป็น รึนะคะ อ่า ใช่ เด็กๆ พอจะจำได้แล้วใช่ไหมคะ รึนะคะ อ่านออกเสียงว่ารึ เด็กๆคะ เรามาออกเสียงนะคะ รือ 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 เป็นสระนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆ ต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าคำว่ารือ จะออกเสียงเหมือนรอเรือนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นออกเสียงคล้ายๆลอลิงนะคะ ลึ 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 ตัวที่มีพอสำเภาหางยาวๆนะคะ จะออกเสียงเป็นลึนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ออกเสียงคล้ายลอลิงอะค่ะ ค่ะ เด็กๆ มาดูสระตัวต่อไปนะคะ จะเป็น ลือ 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 อ่า เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆ เอ่อ แค่จำนะคะ ตัวคล้ายๆพอสำเภาแต่มีหางยาวๆ แล้วก็ใส่สระอา เอ่อ ออกเสียงว่าลือนะคะ เป็นสระนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามา อ่านนะคะ พยัญชนะผสมสระกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านพยัญชนะ ผสมสระนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาหัดอ่านนะคะ สระอามีตัวสะกดนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เรามา อ่าน พยัญชนะผสมสระนะคะ ที่มีสระอามีตัวสะกดกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเด็กๆ อย่าลืมอ่านพร้อมกับคุณครูเขียวด้วยนะคะ ไปอ่านกันเลยค่ะ จอ อานอ จาน จอ อานอ จาน อีกรอบนะคะเด็กๆ จอ อานอ จาน เรามาอ่านคำต่อไปเลยนะคะ มาอ่านคำต่อไปเลยค่ะ งอ อานอ งาน งอ อานอ งาน งอ อานอ งาน พอ อานอ พาน พอ อานอ พาน อีกรอบค่ะ พอ อานอ พาน
เจ็ด
อ่านคำต่อไปเลยนะคะ ลอ อานอ ลาน ลอ อานอ ลาน ลอ อานอ ลาน เรามาเตรียมอ่านคำต่อไปเลยค่ะ บอ อานอ บาน บอ อานอ บาน บอ อานอ บาน เด็กๆ อย่าลืมอ่านตามคุณครูนะคะ เรามาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ ชอ อานอ ชาน ชอ อานอ ชาน ชอ อานอ ชาน มาอ่านคำต่อไปเลยค่ะ จอ อามอ จาม จอ อามอ จาม อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ จอ อามอ จาม เก่งมากค่ะ มาอ่านคำต่อไปเลยค่ะ งอ อามอ งาม งอ อามอ งาม งอ อามอ งาม มาอ่านคำต่อไปเลยนะคะ มาอ่านคำต่อไปเลยค่ะ สอ อามอ สาม สอ อามอ สาม สอ อามอ สาม ยอ อามอ ยาม ยอ อามอ ยาม ยอ อามอ ยาม ต่อไปนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ตอ อามอ ตาม ตอ อามอ ตาม ตอ อามอ ตาม เด็กๆดูคำแล้วอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ถอ อามอ ถาม ถอ อามอ ถาม ถอ อามอ ถาม เด็กๆคะ อย่าลืมอ่านตามคุณครูทุกคนเลยนะ ยอ อา ยอ ยาย ยอ อา ยอ ยาย คำนี้จะอ่านยากนิดนึงนะคะ ต้องตั้งใจมากๆเลย ยอ อา ยอ ยาย เก่งมากๆค่ะ มาหัดอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ ขอ อา ยอ ขาย ขอ อา ยอ ขาย อีกรอบนึงนะคะ เด็กๆค่ะ ขอ อา ยอ ขาย เก่งมากค่ะ มาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ ชอ อา ยอ ชาย ชอ อายอ ชาย ชอ อายอ ชาย ตอ อายอ ตาย ตอ อายอ ตาย ตอ อายอ ตาย มาอ่านคำต่อไปเลยค่ะ พอ อายอ พาย พอ อายอ พาย อีกรอบนึงนะคะ เด็กๆค่ะ พอ อายอ พาย กอ อายอ กาย กอ อายอ กาย อีกรอบนึงค่ะ กอ อายอ กาย เด็กๆคะ มาอ่านพร้อมคุณครูเขียวทุกคนเลยนะคะ ยอ อางอ ยาง ยอ อางอ ยาง ยอ อางอ ยาง มาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ คอ อางอ คาง คอ อางอ คาง คอ อางอ คาง เด็กๆคะอย่าลืมอ่านตามคุณครูทุกคนนะคะ จะได้อ่านเก่งๆนะคะ มาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ ถอ อางอ ถาง ถอ อางอ ถาง ถอ อางอ ถาง วอ อางอ วาง วอ อางอ วาง วอ อางอ วาง เด็กๆ คะ เรามาหัดอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ บอ อางอ บาง บอ อางอ บาง บอ อางอ บาง เก่งมากค่ะ เด็กๆ ตั้งใจอ่านทุกคนเลยนะคะ จอ อางอ จ้าง จอ อางอ จาง จอ อางอ จาง มาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ จอ อากอ จาก จอ อากอ จาก จอ อากอ จาก มาอ่านคำต่อไปกันเลย ฝอ อากอ ฝาก ฝอ อากอ ฝาก ฝอ อากอ ฝาก มอ อากอ มาก มอ อากอ มาก มอ อากอ มาก มาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ ปอ อากอ ปาก ปอ อากอ ปาก ปอ อากอ ปาก เด็กๆ คะ ดูคำต่อไปแล้วอ่านตามคุณครูเขียวเลยนะ ยอ อากอ ยาก ยอ อากอ ยาก ยอ อากอ ยาก มาดูคำต่อไปแล้วอ่านตามเลย รอ อากอ ราก รอ อากอ ราก รอ อากอ ราก เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นรอเรือนะคะ ให้เด็กๆ อ่านแบบกระดกลิ้นด้วยนะคะ อีกรอบนะคะ รอ อากอ ราก รากนะคะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านคำต่อไปกันเลย อ อา ดอ อาด อ อา ดอ อาด อ อา ดอ อาด เด็กๆ เรามาอ่านคำต่อไปเลยค่ะ เด็กๆ มองเอ่อคำด้วยนะคะ แล้วก็อ่านตามค่ะ จอ อา ดอ จาด จอ อา ดอ จาด จอ อา ดอ จาด มาฝึกอ่านคำต่อไปกันเลย ขอ อา ดอ ขาด ขอ อา ดอ ขาด ขอ อา ดอ ขาด สอ อา ดอ ศาสตร์ สอ อา ดอ ศาสตร์ สอ อา ดอ ศาสตร์ เด็กๆ มาอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะ พอ อา ดอ พาด พอ อา ดอ พาด พอ อา ดอ พาด เด็กๆ คะ เด็กๆ ต้องอ่านและก็สะกดตามคุณครูทุกคำเลยนะคะ ลอ อา ดอ ลาด ลอ อา ดอ ลาด ลอ อา ดอ ลาด สำหรับลอลิงนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ลอ อา ดอ ลาด ลาดนะคะ เด็กๆ คะ มาดูคำต่อไป แล้วก็อ่านตามคุณครูเลยนะคะ กอ อา บอ กาบ กอ อา บอ กาบ กอ อา บอ กาบ ขอ อา บอ ขาบ ขอ อา บอ ขาบ ขอ อา บอ ขาบ มาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ ดอ อา บอ ดาบ ดอ อา บอ ดาบ ดอ อา บอ ดาบ เด็กๆ ดูคำต่อไปแล้วอ่านตามคุณครูดังๆชัดๆนะคะ อ อา บอ อาบ อ อา บอ อาบ อ อา บอ อาบ มาอ่านสะกดคำต่อไปกันเลยค่ะ อ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ชอ อา บอ ชาบ ชอ อา บอ ชาบ ชอ อา บอ ชาบ เด็กๆ คะ ดูคำต่อไปแล้วมาอ่านพร้อมคุณครูเขียวเลยนะคะ รอ อา บอ ราบ รอ อา บอ ราบ รอ อา บอ ราบ สำหรับรอเรือนะคะ เด็กๆจะต้องกระดกลิ้นนะคะ ราบนะคะ เด็กๆคะ พร้อมแล้วเรามาดูคำต่อไปแล้วก็อ่านตามเลยนะคะ กอ อาวอ กาว กอ อาวอ กาว กอ อาวอ กาว เด็กๆคะดูคำต่อไปแล้วมาอ่านพร้อมกันนะคะ ขอ อาวอ ขาว ขอ อาวอ ขาว ขอ อาวอ ขาว ขาว เด็กๆดูคำต่อไปแล้วมาอ่านพร้อมคุณครูเขียวเลยนะคะ คอ อาวอ ข้าว คอ อาวอ ข้าว คอ อาวอ ข้าว มาดูคำต่อไปแล้วอ่านตามเลยค่ะ สอ อาวอ สาว สอ อาวอ สาว เด็กๆอ่านตามอีกรอบนะคะ ช้าๆและก็ชัดๆนะคะ สอ อาวอ สาว เด็กๆดูคำต่อไปแล้วมาอ่านตามคุณครูพร้อมกันนะคะ รอ อาวอ ราว รอ อาวอ ราว รอ อาวอ ราว ราว ค่ะเด็กๆดูคำต่อไปแล้วก็อ่านตามนะคะ วอ อา วอ วาว วอ อาวอ วาว อีกรอบนึงค่ะ วอ อาวอ วาว วาว สำหรับคำนี้จะอ่านยากนิดนึงนะคะ วาวก็เหมือนกับคำที่ใช้เรียกแวววาวนะคะ และก็สำหรับการอ่านวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ คุณครูนะคะ ฝากเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ไวรัสโควิดนะคะระบาด เอ่อถ้าไม่จำเป็นนะคะ เด็กๆไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะคะ ฝากดูแลสุขภาพด้วยค่ะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย